สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมีสื่อเกี่ยวกับเรื่องสัตว์มาฝากเด็กๆกันนะคะ
ก็จะมีทั้งเพลงสัตว์นานาชนิดนะคะ
หนังสือให้ความรู้เรื่องสัตว์น่ารักค่ะ
แล้วก็กิจกรรมทำมงกุฎเจ้าสัตว์ตัวโปรดค่ะ
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ร้องและเต้นตามกันนะคะ ซึ่งเพลงในวันนี้ที่คุณครูจะนำเด็กๆร้องและเต้นนะคะ ชื่อเพลงว่าสัตว์นานาชนิดค่ะ ซึ่งทำนองเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงทำนองเพลงแมงมุมลายตัวนั้นนะคะ เนื้อเพลงจะเป็นยังไงกันนั้นไป ดูกันได้เลยค่ะ ค่ะ รอบแรกนะคะ เด็กๆก็ฟังคุณครูร้องก่อนนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ 1 2 3
สัตว์นานาชนิดนั้น ฉันเห็นมันน่ารักเหลือทน บางตัวมันวิ่งซนวิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับมา เราสัตว์น้อยน่ารัก วิ่งคึกคักกันไปทั่วป่า วิ่งน่ารักไปมาช่างน่ารักน่ารักจริงเอ่ยสำหรับรอบที่2นะคะ คุณครูก็จะมีท่าเต้นน่ารักน่ารักมาประกอบ เพลงให้เด็กๆลองเต้นตามดูนะคะนักเรียนเด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะคะ 1 2 3 สัตว์นานาชนิดนั้น ฉันเห็นมันน่ารักเหลือทน บางตัวมันวิ่งซนวิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับมา เราสัตว์น้อยน่ารัก วิ่งคึกคักกันไปทั่วป่า วิ่งน่ารักไปมาช่างน่ารักน่ารักจริงเอ่ย
ค่ะ และรอบที่3นะคะ คุณครูก็จะมาให้เด็กๆเนี่ยร้องและเต้นไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ 1 2 3
สัตว์นานาชนิดนั้น ฉันเห็นมันน่ารักเหลือทน บางตัวมันวิ่งซนวิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับมา เราสัตว์น้อยน่ารัก วิ่งคึกคักกันไปทั่วป่า วิ่งน่ารักไปมาช่างน่ารักน่ารักจริงเอ่ย
สำหรับหนังสือให้ความรู้ของคุณครูนะคะ ชื่อว่าสัตว์น่ารักค่ะ เด็กๆมาดูกันเลยนะคะว่าคุณครูจะมีสัตว์อะไรมาให้ดูบ้างค่ะ เจ้าแกะขนปุย ปุ้มปุยน่ารัก เจอกันร้องทัก แบะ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  หนูน้อยตัวจิ๋ว วิ่งผิวน่ารัก ส่งเสียงร้องทัก จิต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  เจ้าหมาจอมซน วิ่งวนทั่วบ้าน ส่งเสียงกังวาน ฮ่อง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 ชอช้างงวงยาว เขี้ยวขาวเรียกงา ชอบเดินไปมา ร้องแป๋นแป๋นแป๋น นกน้อยโบยบิน เที่ยวจิกกินหนอน บินถลาบินร่อน ร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บ มอม้าคึกคัก น่ารักจริงๆ ทั้งเดินทั้งวิ่ง ร้องฮี่ฮี่ฮี่ แมวเหมียวตัวเพรียว เดินเที่ยวรอบบ้าน หน้าตาเบิกบาน ร้องเหมียวเหมียวเหมียว เป็ดน้อยน่ารัก ชอบนักกินปลา ส่งเสียงร้องว่า กาบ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 
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆลองทำตามค่ะ ชื่อกิจกรรมว่ามงกุฎเจ้าสัตว์ตัวโปรดค่ะ เอามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
อุปกรณ์มีดังนี้ 1. สี 2. ปากกาเมจิกสีดำ 3. ดินสอ 4. กรรไกร 5. แม็กเย็บกระดาษ 6. กระดาษ 7. กระดาษแข็ง ขั้นตอนที่ 1 ให้เด็กๆนำกระดาษมาวาดรูปเจ้าสัตว์ตัวโปรดของเด็กๆ แล้วนำปากกาเมจิกวาดเส้นพร้อมระบายสีให้สวยงาม
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมัน
ขั้นตอนที่ 2 ให้เด็กๆนำกรรไกรมาตัดรูปที่เด็กๆวาด ขั้นตอนนี้เด็กๆควรให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด ขั้นตอนที่ 3 นำกระดาษแข็งมาตัดเป็นมงกุฎ ขั้นตอนที่ 4 ให้นำกระดาษแข็งที่ตัดมาเย็บติดกันให้มีขนาดที่สวมศีรษะของเด็กๆได้พอดี
วันหนึ่งมันถูกฝน
ขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสุดท้ายให้เด็กๆนำรูปเจ้าสัตว์ตัวโปรดที่เด็กๆตัดไว้ มาแม็กติดกับมงกุฎของเด็กๆ
ค่ะ แล้วนี่นะคะ เราก็จะได้มงกุฎเจ้าสัตว์ตัวโปรดแล้วค่ะ นี่ น่ารักไหมคะเด็กๆ เมียวเมียว
สำหรับวันนี้เด็กๆก็คงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานไปมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไว้เรากลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจี๊ยบเจี๊ยบเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา